ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อีกวันหนึ่งที่พระองค์ทรงโปรดประทานชีวิตใหม่ให้กับเรานะคะแล้วก็เป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยมให้เรามีความเชื่อนะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า กลางวันนะคะ ยอห์นบทที่เก้าข้อที่สี่เราต้องกระทำพระราชกิจของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ เมื่อถึงกลางคืนไม่มีผู้ใดทำงานได้มันเกี่ยวข้องกับเวลาของพระเจ้ามันเกี่ยวข้องกับเวลาที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเรา เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้เราทำงานของพระเจ้าหรือว่าตอบสนองพระเจ้าเราจะไม่ล่าช้าเพราะว่าเป็นเวลากลางวัน มันหมายถึงเวลาของพระเจ้า ถ้าเวลากลางคืนมันหมายถึงเวลาที่พระเจ้าไม่ได้ทรงสถิตอยู่กับเราแล้วก็พระเจ้าก็จะปล่อยเวลาที่มารซาตานจะเข้ามารบกวนนะมันจะมีเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะฉะนั้นจงหลีกเลี่ยงในการที่จะผัดวันประกันพรุ่งเมื่อพระเจ้าให้เราทำงานของพระองค์เราก็ตอบสนองเราก็เร่งด่วนเราก็ตอบสนองอย่างด้วยใจกระตือรือร้นอย่าล่าช้าในสิ่งที่เราควรจะทำหรือปฏิบัติในเวลาที่เหมาะสมเป็นเวลากลางวันเป็นเวลาที่ใช่เป็นเวลาที่มาจากพระเจ้าเป็นเวลาที่พระเจ้าให้เราลงมือปฏิบัติในการทำพระราชกิจของพระเจ้าหรือทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่าล่าช้าเพราะว่าถ้าล่าช้าแทนที่เราจะได้ก้าวหน้า แต่เราจะต้องมาแก้ไขชีวิตของเราเพราะวิญญาณมาเร็วเราก็ไปเร็ว เราต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วนะคะให้เราลงมือกระทำในขณะที่เราสามารถทำได้ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเราให้เราตอบสนองเราจะไปผัดวันประกันพรุ่งบอกว่าโอ้เดี๋ยวทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนนะคะ และในที่สุดฉันก็ชอบใบปลิวตัวหนึ่งนะคะใบปลิวอันหนึ่งที่บอกว่าสายเกินไป เราก็มีเหตุผลของเราตลอดนั่นแหละแต่ถ้าพระเจ้าทรงเรียกเราอย่าล่าช้าเวลาไหนก็ได้เพราะว่าเป็นเวลากลางวันเป็นเวลาที่พระเจ้าเรียกให้เราทำเรียกให้เราลงมือเรียกให้เราปฏิบัติเราต้องไวต่อเสียงของพระเจ้าถ้าเราช้า มารซาตานมันก็จะเคลื่อน และในที่สุดเราก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า มารซาตานก็เร่งงานของมันก็เร่งมือที่จะกวาดต้อนคนไปนรกหรือว่ากวาดต้อนคนไปทำบาป ทำให้คนเนี่ยนะฮะมืดมนทำให้คนเนี่ยไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นให้เราฉวยโอกาสในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่เสมอ พระเจ้าให้โอกาสกับเราพระเจ้าให้ความสามารถกับเราพระเจ้าให้นิมิตกับเราที่เราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะต้องลงมือกระทำ ในขณะที่เราสามารถทำได้ ไม่ใช่ตอนที่เราเคลื่อนไหวไม่ได้ เราก็ไปทำอะไรก็ไม่มีพลัง วันนี้นะคะ พระเจ้าเรียกเราตอนนี้เราก็ตอบสนองตอนนี้นั่นคือเวลาความสว่างของเรากับพระเจ้านั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่พระเจ้ามีการทรงเรียกให้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะไม่เคลื่อนกับความมืด เร็วไม่ตอบสนองความบาปไม่ตอบสนองการงานเนื้อหนังไม่ตอบสนองซาตาน หรือวิญญาณของโลกหรือผีที่อยู่ในย่านอากาศเราจะต้องตอบสนองพระเจ้าให้เร็วนะ ถ้าเราตอบสนองเร็วเราก็จะก้าวหน้าเร็ว ถ้าเราตอบสนองน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างรวดเร็ว มารซาตานไม่มีวันที่จะทำลายอะไรเราได้เลย มารซาตานช้า แต่พระเจ้ามาเร็ว ช้ากว่าเราก็คงทราบดีใช่ไหมเมื่อพระเยซูมาบังเกิด มารซาตานเคลื่อนไม่ทันพระเยซูสักที การมาบังเกิดของพระเยซูจนกษัตริย์เฮโรดไล่ล่าไล่ฆ่าเพราะว่าผีอยู่เบื้องหลังมารซาตานอยู่เบื้องหลัง ไม่ต้องการให้พระเยซูเกิดมาเพื่อที่จะทำตามพระราชกิจของพระบิดาก็คือมาตายไถ่บาปมนุษย์ พระเจ้าเร็วกว่า พระเจ้าจะพูดผ่านความฝันก็ได้นิมิตพระคำ หรือคนที่มีการเจิมที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเข้ามาแล้วก็มาบอกก็ทำให้การเคลื่อนของพระเจ้าเร็วเพราะว่าเขาเชื่อฟังเร็ว เมื่อกษัตริย์เฮโรดกวาดล้างที่จะทำลายตามล่ากุมารเยซู ใช้วิธีโหดเหี้ยมมากโดยการที่ฆ่าเด็กผู้ชาย แต่ไม่ทันเพราะว่าอะไรพระเยซูไปก่อนแล้วการเคลื่อนระหว่างกองทัพกับคนเดินเนี่ยใช้การเดินทางก็คนละอย่างแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่เร็วนะเท่ากับคนที่ตอบสนองพระเจ้านะฮะ เพราะฉะนั้นโยเซฟตอบสนองพระเจ้าเร็วมากเมื่อพระเจ้าพูดอะไร เขาฟังแล้วเขาทำตาม จากคนที่ไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือเร็วก็กลายเป็นคนเร็วถ้าคนนั้นตอบสนองพระเจ้าเร็ว พระเจ้าจะประทานความสำเร็จให้กับเราเราจะไม่เสียเวลากับเนื้อหนังเราจะไม่เสียเวลากับบาปเราจะไม่เสียเวลากับโลกแต่เราจะตอบสนองน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างรวดเร็วและแผนงานแผนการของพระเจ้าจะสำเร็จที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้ทำและเราเองก็จะอยู่ในแผนการของพระเจ้าไม่ต้องไปอยู่ในแผนงานของซาตาน อย่าให้มารซาตานเนี่ยวางแผนวางกับดักวางหลุมพรางเพื่อที่จะทำลายชีวิตของเรานะคะเรามาถูกทางแล้วเพราะฉะนั้นเราอย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่าล่าช้า ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำงานของพระเจ้าพระราชกิจของพระเจ้าการประกาศข่าวประเสริฐการช่วยเหลือคนให้รอดนะฮะ หรือการที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราฉวยโอกาสที่จะทำสิ่งที่เป็นงานที่พระเจ้าให้คุณทำอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณเกี่ยวข้องกับการที่เรารับนิมิตจากพระเจ้าและเราเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นมาจากพระเจ้าจริงๆเราก็จะทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเป็นเวลาของพระเจ้านะเราจะต้องตอบสนองน้ำพระทัยของพระเจ้าจง เป็นในสิ่งที่พระองค์บอกให้เราเป็นและจงปฏิเสธที่จะเสียสมาธิ เอเมน เมื่อพระเจ้าเรียกฉันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าฉันไม่คิดเรื่องอื่นคือตั้งใจรับใช้ตอบสนองเพราะว่ามันเป็นเป็นการทรงเรียกเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ล่าช้าไม่คิดโน่นคิดนี่คิดถึงอนาคตพระเจ้าเป็นอนาคตของเรา และฉันรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีพระเจ้าฉลาดพระเจ้ารู้ทุกสิ่งขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วจะไม่ให้เวลาเสียไป ถ้าเวลาเราตอบสนองช้าเราอาจจะพบสิ่งที่ไม่ดีเราอาจจะเจอเวลากลางคืนเวลาของความมืดเวลาของซาตาน ถ้าเราไม่ได้ตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วเราจะพบอันตรายด้วยวันนี้ถ้าพระเจ้าเรียกให้เราที่จะปฏิบัติรับใช้เรียกให้เราที่จะประกาศเรียกที่จะให้เราช่วยเหลือคนอื่นเรียกให้เราที่จะเดินกับพระเจ้าเติบโตหิวกระหายและตอบสนองเสียงของพระเจ้าเราก็จะลงมือปฏิบัติไม่ให้มารซาตานขัดขวางเราได้ เราจะต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารต่อสู้กับวิญญาณชั่วเพื่อเราจะทำตามพระคำของพระเจ้าเราจะไม่เสียเวลาเอเมนแต่เมื่อหลายคนตรวจดูสุขภาพใช่ไหมถ้าหมอบอกว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้ถ้าคุณช้าคุณอาจจะเสียชีวิตได้ คุณจะต้องตอบสนองสิ่งที่คุณกำลังเผชิญโดยการที่เราจะต้องลงมือปฏิบัติไปรักษา ถ้าเรารักษาเร็วเราอาจจะไม่ตายก็ได้ วิธีการรักษามีหลายวิธี หนึ่ง หาแพทย์ ถ้าเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณเกี่ยวข้องกับผี หาแพทย์ก็ไม่หาย ต้องมาหาพระเจ้า หรือแม้ว่าจะเป็นไม่ใช่แต่เรื่องฝ่ายวิญญาณ เรื่องฝ่ายกายภาพก็เกี่ยวข้องกับพระเจ้าด้วย ถ้าพระเจ้ามีพระประสงค์จะรักษาเรา เราต้องตอบสนองพระเจ้า พระเจ้าจะทำการอย่างรวดเร็ว และเราจะรับการปลดปล่อยเร็ว โค้งลงเร็ว ได้รับการปลดปล่อยเร็ว เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาในการที่จะตอบสนองพระเจ้า วันเวลาก็มีค่าเสมอ วันนี้ก็คือวันนี้ ถ้าเราใช้เวลาไม่ถูกต้องวันนี้ก็เสียฟรีๆ เสียโอกาสในการที่จะทำสิ่งดี เสียโอกาสในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เสียโอกาสที่จะทำตามแผนการของพระเจ้า เสียโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า แทนที่เราจะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เราก็ต้องมาเสียเวลา เคลื่อนช้า มารซาตานเป็นผู้ที่เคลื่อนช้า เพราะว่ามันไม่รู้มือซ้ายมือขวา แต่พระเจ้าเป็นผู้เปิดเผยสำแดง แล้วก็พระองค์ก็เคลื่อนเร็วมาก มารซาตานไม่เคยทันพระเจ้าสักที วันนี้ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องตอบสนองพระเจ้าให้เร็วอย่าช้า หลายคนตอบสนองเรื่องเนื้อหนังเร็วมาก ตอบสนองเรื่องความบาปเร็วมาก แต่ไม่เคยตอบสนองเวลาที่เหมาะสมที่พระเจ้าเรียกเราให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเราเอง และก็ต่อสังคม และก็ต่อสิ่งแวดล้อม ขอให้เราที่จะเข้าใจในการทรงทรงเรียกของพระเจ้าว่าเป็นเวลากลางวันที่พระเจ้าต้องการให้เราเดิน ถ้าถึงเวลามืดถึงถึงเวลาของซาตาน เราจะเคลื่อนช้า ทำไมเราต้องเร็ว เพราะมันมีเวลาแห่งความมืด วันนี้ขอบคุณพระเจ้าในประเทศไทยเราเป็นเวลาแห่งความสว่าง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกฎหมายไทยประเทศไทยที่เปิดให้กับข่าวประเสริฐอย่างไม่ธรรมดา เป็นเวลากลางวัน ไม่ใช่เวลาแห่งความมืด เพราะฉะนั้นเราจึงฉวยโอกาสในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าตอบสนองทำพระราชกิจของพระเจ้าอย่างเร่งด่วน ให้เรายอมจำนนตัวเราเองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และต่อพระคำของพระเจ้าเป็นประโยชน์นะฮะทั้งทางตรงและทางอ้อม ฝึกทางกายก็มีประโยชน์บ้าง แต่ฝึกฝ่ายวิญญาณหรือการตอบสนอง พระคำของพระเจ้าตอบสนองน้ำพระทัยของพระเจ้าคุณจะรับพระพร เมื่อเราตอบสนองพระเจ้า พระเจ้าไม่ใช้เราฟรี พระเจ้าจะอวยพรเราแน่นอน เพราะเราเกิดมาเพื่อที่จะตอบสนองพระเจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อจะตอบสนองมาร หรือตอบสนองเนื้อหนัง หรือตอบสนองเรื่องของโลกนี้เท่านั้นแน่นอนพระเจ้ารู้ว่าเราต้องการอะไร และพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ยอดเยี่ยมด้วยสำหรับคนที่รักพระองค์ ทุกสถานการณ์พระเจ้าควบคุม ขอให้เราตอบสนอง สติปัญญาของพระองค์เป็นสติปัญญาที่ล้ำเลิศ เมื่อเราใช้ชีวิตตอบสนองพระเจ้า เราอย่าตอบสนองสติปัญญาที่อยู่เบื้องล่างแต่เราจะตอบสนองสติปัญญาที่อยู่เบื้องบนเราจะตอบสนองแผนการของพระเจ้าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และเป็นพระผู้สร้างและเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวเราจะไม่ล่าช้าเราจะไม่เสียเวลาเราจะตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วเชื่อฟังพระคำอย่างรวดเร็วตอบสนองทำตามพระคำอย่างรวดเร็วไม่มีใครฉลาดเท่ากับพระเจ้าปีศาจผีมารนะคะโลกมนุษย์ ไม่มีใครฉลาดเท่ากับพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าฉลาดจงตอบสนองพระเจ้าอย่าล่าช้าและพระเจ้าจะอวยพรเราและพระเจ้าจะปกป้องเราและพระเจ้าจะนำชีวิตของเราทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมนี่คือเวลากลางวันให้เราตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วอย่าล่าช้าอย่าผัดวันประกันพรุ่งให้เราใช้เวลาที่พระเจ้าให้กับเราเวลากลางวันตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็ว นี่คือเวลาที่ถูกต้องนี่คือวิธีที่ถูกต้องเพื่อวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง บางครั้งนะคะ ผลลัพธ์ของการที่เราโตช้าเป็นเด็กนะคะเราก็ครอบครองช้าเราก็ไม่ประสบความสำเร็จเร็ว เราต้องเสียเวลาให้มารซาตานเนี่ยใช้ชีวิตของเราแล้วก็ล่าเราและทำร้ายเรา วันนี้ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าดีและดียอดเยี่ยมและเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้สิ่งที่พระเจ้าตรัสมันมีประโยชน์มหาศาลอย่าล่าช้าในการตอบสนอง นี่คือเวลากลางวันสำหรับเรา เราต้องรู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นรักเรา ไม่มีใครมาตายแทนเรา มีพระเยซูเจ้าเท่านั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์จึงต้องจ่ายราคาเพื่อเราสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ถ้าเราตอบสนองช้าเราอาจจะใช้เวลาหลายปีในการแก้ไขปัญหาที่เราตอบสนองช้า ถ้าเราไปให้เวลากับสิ่งที่ผิดถ้าเราไปตอบสนองด้านมืดเราอาจจะสายเกินไป เราอาจจะไม่มีเวลาที่จะเดินไปกับพระเจ้าแล้วก็พบกับความดียอดเยี่ยมสง่าราศีพระสิริของพระเจ้าหรือการก้าวหน้าหรือการเจริญรุ่งเรืองนะคะวันนี้ถ้าเราตอบสนองพระเจ้าเร็วพระเจ้าบอกว่าเราจะได้รับโอกาสเร็วลงมือปฏิบัติเดี๋ยวนี้เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าเรียกเรา อย่าล่าช้าอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวโอกาสดีๆมันจะหายไป อย่าล่าช้าในการทำตามคำสั่งของพระเจ้าเมื่อเราก้าวออกไปและใช้ความเชื่อ และฟังคำสั่งของพระเจ้าที่พระองค์บันดาลบันดลใจเราให้เราใช้ฤทธิเดชให้เราใช้ของประทานให้เรารับใช้พระเจ้าให้เราตอบสนองพระเจ้าเราจะพบการอัศจรรย์ การอัศจรรย์ของพระองค์จะลงมาเหนือชีวิตของท่านสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านี่คือพระสิริของพระองค์ผู้ทรงสำแดงพระองค์ในเวลากลางวัน อย่าล่าช้าที่จะทำตามพระคำของพระเจ้า บางคนกว่าจะตอบสนองพระเจ้าได้ใช้เวลาเป็นปีแต่เวลานะเราจะทำตามเนื้อหนังทำตามบาปตามโลกใช้เวลานิดเดียวบางคนเนี่ยตอบสนองเร็วมากไม่ถึงชั่วโมงมีคนชวนเราไปทำบาป มีคนชวนเราไปทำในสิ่งที่ผิดเราไม่ได้ใช้เวลาคิดตอบสนองทันที วันนี้ไม่ใช่เรา เราจะไม่ตอบสนองโลกใบนี้เราจะไม่ตอบสนองอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดหรือตอบสนองเวลากลางคืนเราจะตอบสนองเวลากลางวัน ก็คือเวลาของพระเจ้าเราจะไม่ตอบสนองเวลาของมารที่ใช้หลายสิ่งหลายอย่างมาดึงเราไปอยู่ในความมืดทำให้เราล่าช้าทำให้เราทนทุกข์ทำให้เราอยู่ในเวลาที่ไม่มีประโยชน์ไร้สาระแล้วก็ทำให้เรานั้นต้องอยู่ในสภาพที่ตกต่ำย่ำแย่ เพราะมารซาตานไม่ได้มาดีเวลาของมันก็ไม่ดี <laughs> อย่าไปตอบสนองไปใช้เวลากับความบาปไปใช้เวลากับความมืดเสียเวลากว่าจะรู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว เดินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ไม่ไหว วันนี้ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะอย่าล่าช้าในการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์และแรงบันดาลใจที่พระเจ้าให้กับเรานิมิตที่พระเจ้าให้กับเราบางคนนะคะถูกกระตุ้นโดยพระวิญญาณให้ทำบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ทำแต่เพิกเฉยต่อการกระตุ้นของพระวิญญาณเพราะว่าพวกเขาต้องการติดตามสิ่งอื่นก่อนต้องการติดตามโลกก่อนต้องการติดตามเพื่อนก่อนต้องการติดตามเนื้อหนังต้องการติดตามสิ่งอื่นก่อนเราต้องรู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่เราควรจะติดตามและพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาในการที่จะใช้ชีวิตผิดๆขอให้เราตอบสนองพระเจ้าเพราะนี่คือเวลากลางวันนี่คือเวลาของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการให้เราที่จะเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าหลายคนก็บอกว่าไปหาประสบการณ์ประสบการณ์ที่ไม่ดีเราต้องการอยู่เหรอ มันเสียโอกาสมันทำให้เราไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาเรียนแต่ประสบการณ์ทุกยากลำบากไม่จำเป็นเราต้องฉลาดเหมือนคนที่เขาเดินเส้นทางนี้เขาบอกว่าเอาอย่ามาเส้นทางนี้เพราะว่ามันมีหลุมมีบ่อมันเคลื่อนช้าเราก็ฟังเถอะเพราะว่าคนที่เขาเดินก่อนเขารู้อาศัยประสบการณ์คนอื่นเราจะเร็วไม่ตอบสนองเขาความทุกข์ยากลำบากเราจะตอบสนองพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณล้วนแล้วแต่กระทำการดีแม้จะเจอความยากลำบากพระองค์ก็จะให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วได้ขอให้เราเชื่อฟังขอเราตอบสนองพระเจ้า น่าเศร้าที่บ่อยครั้งคนมากมายไม่เคยให้โอกาสตัวเองและไม่ได้โอกาสครั้งที่สองด้วยซ้ำไป เพราะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรามันขึ้นอยู่กับการตอบสนองเวลาของพระเจ้าตอบสนองน้ำพระทัยพระเจ้าตอบสนองพระวิญญาณตอบสนองในการเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้านี่คือวิธีที่ถูกต้องนี่คือเวลากลางวันเป็นประโยชน์ที่เราจะรู้จักเสียงของพระเจ้าและตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วเราจะไม่เสียเวลากับกลางคืนเราจะไม่รอเวลาเราจะไม่ผลัดวันประกันพรุ่งแต่เราจะตอบสนองพระเจ้าอย่างรวดเร็วเมื่อพระองค์ทรงตรัสเป็นประโยชน์ที่จะทำใน สิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำในเวลาที่พระองค์ต้องการไม่ใช่เวลาที่เราต้องการบางคนว่าได้ยินเสียงพระเจ้าแล้วพระเจ้าเรียกเราแล้วพระเจ้าให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับพระเจ้าไม่มีวันที่จะเรียกให้เราไปทำบาปพระเจ้าเรียกเราทำสิ่งที่ถูกต้องและทำตามพระคำของพระเจ้าเมื่อเราทำเรากำลังทำตามความต้องการของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจของเรา เราจะได้รับพระพรแน่นอนข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะที่เราจะตอบสนองกลางวันตอบสนองเวลาของพระเจ้าตอบสนองการทรงเรียกตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำเพื่อเราจะไม่ล่าช้าวิญญาณล่าช้ามาจากมารมาจากอำนาจแห่งความมืดความอึดอัดเป็นคนที่ถูกสาปแช่งด้วยวันนี้ขอพระเจ้าปลดปล่อยเราที่จะรวดเร็วกับพระเจ้าเคลื่อนไปกับพระเจ้าอย่างรวดเร็วสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพร
เอเมน
อวยพรค่ะอาจารย์
ชาโลมชาโลมพระเจ้า
เจ้าอวยพรสาธุอวยพร
สวัสดี
ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ผู้เผยและท่านอาจารย์อธิราชื่น